เสียงอีสาน
เสียงอีสาน
เสียงอีสานมนแคนใกล้ๆกัน
เมื่อคืนพี่หนุ่ยไปดูเสียงอีสานเนี่ย
ขึ้นไปดูเสียงอีสาน
เออ
อยู่อำเภออะไรพิบูลรักษ์บอก
เออมือ
พิบูลรักษ์
คนกระหลาย
นี้เรียนอยู่มือนี้อยู่เรียนอยู่ในกุดจับ
คนเป็นหมื่นเมื่อคืนนี่
โอ้คนหลายอีหลี
บอก
หลาย
ป๊าดตรงนั้น
เก็บบัตรเท่าไหร่
ไม่เก็บ
บ่เจ็บ
อ๋อฟรีอ๋อฟรี
งานฟรี
วันนี้เราก็ฟรีรับรองว่า
เต็ม
เต็ม
เต็มอะไรเงี้ย
อาญะ เห็นว่าบอสโจยุทธ
เดี๋ยว
ห้องอัด
ฮะแม่เนี่ยกลับ
อยู่ห้องอัด
กุดจับ
มาแล้วมา
อ๋อ
อีหลายไปของอัดก็มานี่
แมน
เออว่าไปอยู่กับไอ้หลาน
ตอนนี้อยู่ห้องอัดแล้ว
วันนี้จะกลับตอนไหนนี่
เดี๋ยวพี่หนุ่ยก็กลับแล้ว
เดี๋ยวกลับมา
บอก
ไปเตรียมของไว้
แสดงว่าตอนตอนแรกบ่ได้อัน
ไปเตรียมของ
อ๋อเอา
ไม่ได้มาขายของเด้อ
เด็กมาเด็กเด็ก ขายแล้วก็เรียนมาเลย
ถ้าขายแล้วเร็วก็จะมา
ก็จะมา
บ่แล้วแล้วดอกมื้อนี้ เอฟ ซี ไปซื้อหลายอยู่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยค่ะ
คร
กระบอกไก่น้าจอยนะครับผม
ับครับ
ฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถนนคนเดินอุดรเอาฝากช่อง
ฝากช่องครัวคุณหนุ่ย เจ โอ วัน Official ด้วยนะค
Official
ครัวคุณหนุ่ย
ะ
เจ วัน Official อันนี้ช่องไหน
ค่ะ
กระบับไก่น้าจอย เกวัน Official ครับผมครับผมฝากด้วยครับผม
นี่กระบอกไก่น้าจอยเจ วัน Official นะครับผมขอบคุณของกินนะครับเจ้าน้อยจะกิน
เออ
รออันทีมงานก่อน รอ
พี่หนุ่ยว่าพี่หนุ่ยสร้างงานพี่
แล้วทีมงาน เดี๋ยว โอ้คันแน่คันท่าคันคันคันหน้าขาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยป่ะนี่ คันนาแตกแล้วครับคันนาแตกแล้วอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุคันนาแตก
ข้างหน้าแตก
อุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้คันนาแตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอด
ตอนมาแห้งแดด
งานฟรีครับมือแรกงานฟรี เดินตรงหน้ากว้างเลยครับผมโอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีนะครับผมหันหน้าออกสู่ถนนครับผม
สิบเก้าก็เอารถเข้าศูนย์แล้วก็จะกลับอุบล
อ่ะแล้วรถใครมาทำ
อ่าให้ กูรู กับ
ดูดูมาครับ
พี่ชายมารับ เขาก็ตกขนของลง เขาดึงออกไห่จนวาด้วยนะมันจะแค่แน่นะ
ต่ำเลยบ่
ตำ ตำ
ต่ำเลยบ่
ตำแล้วเนาะ
วันนี้ตรงนี้ตรงนี้มันดุงหนึ่งดอกได้อยู่แต่ว่าตรงนี้นะ
บอต้อง ไปเข้มประกันเลยเหรอห้องประกันชั้นหนึ่งเนาะ
ตรงนั้นตรงไฟตรงนั้นมันหักมันแตกเลยข้างใน
นี่ไง
ขาไฟเนี่ย
มันแค่ดันไหวซื้อๆเด้อ
ประกัน เออประกันชั้นหนึ่งนะเนี่ย
แมนประกัน
โอ้เนี่ยอันตามันน่ะ
แมน
ตาแตกเลยมันนี่
นี่นี่นี่มัน
ตาแตกแล้วป่ะ
ขามันหักเลยนะนี่นี่
โอ
เอ
ขามันหักเลยข้างใน
้
อ
เพราะว่าตรงนี้มันบุบเด้
ใช่
มันบูบเด้เพราะถ้าว่าไปรีบสองมันก็จะ
ตรงนี้บุบแล้ว แต่ว่าตัวนี้มันออกตัวนี้มัน
เพราะ ประกันมันสิหมด
แมน
ประกันหมดสามสิบเมษาก็
โอ้
เอาพี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่เด้
พี่น้องนี่เด้อ
อนี่เด้อนี่เด้อคลิปนี้
โอ้มันของแท้อยู่แล้วล่ะ
ของแท้อยู่แล้ว
คลิปนี้ของแท้ได้ของแท้ได้คลิปนี้ของแท้ได้พี่น้อง
จักสิแท้จักบ่แท้ ร้านหาเก่าซีพุ่นน่ะ
โอ้ย
ขายเขา
หาซีก็ถือเก่าซีก็ออก
โอ้ย
บอกแม่นแม่นเหมือน
แม่
แมน
บ่ได้ฝันหาเลย
ตั้งแต่สองสามแล้วเพราะท่าน
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
แต่แต่ดวง
อืมแล้วแต่ดวงนะ
แต่ว่าแต่ว่าก็ขายของดีดีขายแบบ
แต่ว่าตัวนี้นี่ตัวนี้เอาออกได้อยู่นี่ น้ำร้อนลวกดึงออกได้อยู่
มันมันออกแล้ว
บอบอ
เออแต่ว่าตัวนี้นี่ต้องไป
ไม่มันก็
เคาะ
เปลี่ยน
ต้องทำหมดแหละ
ไหม
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วนี่
เขาก็ต้องทำสีให้
เปลี่ยนเลย
อันนี้เปลี่ยน
เปลี่ยนเหมือนเลยนี่
เปลี่ยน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 หมดเลย
เพราะว่ามันเข้าขาไม่ได้แล้วขามันไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนหมด
แตกหมดแล้วครับตาแตกเลย
พูดมันนั่นเลย แล้วมันกระตือนหรอก
โรงเรียนเขาก็
อ๋อ
โอเคอยู่
เออ
คือบ่เอาโรงเรียนมาเนาะ
มันแคบ
แคบบ่
ต่างเวทีกับเครื่องสนามเลยดิ
โอ้แม่เออแม่นอยู่ฮอดพี่เนาะ
ขอบคุณพี่หนุ่ยพี่จอยนะครับขอบคุณครับ
อ่า วันนี้เอาของมาฝากกันชัยครับผม
ตอนต่างเวที
เนาะแดดเนาะอุ้ยสุดยอด
หมู่บ้านแห่งแดดกูนี่ดิ
มื้อวานแดดกว่านี้อีกมี บ้านน้องๆเขาจะไปนอนไสบาดไหมบ่มีหม้องนอน
โรงเรียนนี่ดิ
นึกว่าต้อง
ลานโรงเรียนเต็มเลย
หอบของมานอนพี่ อาบน้ำพี่แล้วเนาะอาบน้ำตรง
ไม่ได้คลองน้ำเลย
อาบน้ำโรงเรียน
ใครอยู่มันล่ม
เมียน
ใครอยู่มันล่ม
นี่ร่มการใช้นอนสบายได้ตรง
ใช่
ผมใหม่พอดี
สบายเลย
ผูก
ผมใหม่พอดี
โอ้ผูกเปเนาะนอนนี่เนาะ
เอาคุยเอง
คันนาแตกครับคันนา
ซื้อซื้อน้ำซื้อน้ำ เดี๋ยวใส่ก็ได้ก่อนนะ
หอบผ้าหอบผ่อนมาแล้วเนาะ
หานอนไปหาพักผ่อน
<laughs> หาพักผ่อนหาพักผ่อน
เริ่มตั้งร้านจักโมง
พี่หน่อยไปตลาดห้าโมงเย็นแต่ว่าต้องไปเตรียมของนู่นนี่นั่นเพราะว่า
สี่ห้าโมงเย็นแลง
ลูกค้าลงขายได้ไหมกันใช้ขายขายหอดประท่านอยากให้
คือจังในคือจังในคลิปหมดล่ะ
อยากไปสักวันเนาะแต่มันไม่มีเวลาว่าง
เออ ใช่ใช่
โอ้ยอยากอยากให้ไปเห็นนั่นเลย
อยากให้ไปเห็นว่ามัน
แต่อยาก อยากไปกินน้ำเรื่อง
เออโอ้ย
มือใด มือกลับมาจากหนองคาย
วันที่สิบแปด
สิบแปด
เออ
สิบแปดเดี๋ยวพาไปสิบแปดสิบแปดหยุดเลย
กลับมาจากหนองคาย
ใช่
สิบแปดจะหยุดเลยสิบแปดจะหยุด
ใช่ไหม
ฮะ
สิบแปดเราเล่นที่นี่นะบ้าน
อันเล่นเนี่ยบ้านบ้าน
โพนขา
บ้านเพีย
บ้านผาตำบลเมืองเพียอะไรนี่แหละ
ไม่ไกล
เอ่ออำเภอบ้านเพียบ่ไกล
บ้านผาเมืองเพียอะไรนี่แหละ
ครับบ่ไกลบ่ไกลอยู่ทางนั้นครับ
กุดจับ เพราะว่าสิบเจ็ดเล่นอยู่อ่ะ หนองคายขายบกหวานมันยัง
ถ้าหนองคายมันมีมันก็จะมีหมอง
เออ ก็ร้านนั่นแหล้ว
แดง
ร้านร้านแดงอะจอดรถรถอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันมันสิบแปด
แดงแดงมันสูอันนี้บ่ได้ไหม
มันสู่อยู่นี่บ่ได้อืม
แมนแดงมันจะเป็นมันมัน
ใช่เบียร์พวกยัง
แมนแมน
แม่น
เดี๋ยวค่อยนัดกัน
วันที่สิบแปดอะหยุดหยุดอะเดี๋ยวเราไปพ้อเจอกันอยู่พุ่น
แมนเจอกันเลย
โอ้รถขายของก็หลายเนาะ
ได้ นี่ละสิบตังใช่นี่เว้ยละ นี่แหละเราบอกให้ไปหลุนมันมากองอยู่นี่
นี่แหละเนาะ แม่น
ขอบคุณพี่หนุ่ยพี่จอยนะครับขอบคุณครั
คร บผัม
บสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
ครับ
นั่น ไปอีกคลิปนึง
ได้คลิปหนึ่ง อุ๋งอิ๋งทำคันนาแตกครับผม
เมื่อกี้เข้าไปต้องเสียงกันเร็วสันเอาเขาเอาของไปให้ไปซื้อแล้วล่ะ
ผมบ่ได้จอดถาวรเดี๋ยวผมก็ออกไปแล้ว <laughs> เพราะว่าก็บ่มีคนมาเก็บดอกท่านมีคนมาเก็บ
บอก
ท่านได้ประจำการอยู่
แม่ไขกันเวลาอุ๋งอิงเป็นเหตุอีกแล้ว
อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุคันนาแตก
ต้นเนี่ย
เดี๋ยวนะ ปก
เราก็รีบตนกันไม่ได้เงื่อนเราหลังใหญ่อยู่ เงื่อนเราหลังแบบใหญ่ มาบุญประจำปีเด้ยี่สิบเอ็ด ผมจ้างรถแห่
นี่ครับผม
จ้างเด็กใส่
มื้อนี้เดินกว้างครับผม
อ่า รถแห่เนี่ยผมออกผู้เดียวสองหมื่นสองแต่หมอลำแสนสี่น่ะคือของชาวบ้านร่วมกัน
สุดยอดมากครับพี่
ไม่ได้ออก
มื้อแลงเต็มอาญะครับผมมื้อแลงนี่เต็มอาญะพี่น้องป้องปายผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาเด้อครับผม
ไป
ใกล้ๆก็มาเป็นกำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม คันหน้าก็เริ่ม เคลียร์คันหน้าเพื่อว่าต้องตั้งเวทีครับผมจะตั้งเวทีตรงนี้หันหน้าไปทางพุ่นเนาะพี่น้อง ตรงนี้จะตั้งเวทีแล้วก็หันหน้าออกไปสู่ถนนนะครับผม
ผมจะไปไปเห็นวัด วัดนาวัด
พ่อค้าแม่ขายเฮาก็มาเต็มกันพื้นที่แล้วครับผม
แล้วตำบลนั่นแหละ ยี่สิบห้าสิงหาเดี๋ยวเราค่อยไป
งานฟรีครับงานฟรีคืนนี้งานฟรีเด้อ
อันหนึ่งประมาณแปดหมื่นเก้าหมื่น บ่รู้ว่ากันเขา
ที่จอดรถ
ใกล้ๆมือ
แปดสิบคะแนนครับจอดรถแปดสิบคะแนนครับผมเก็บเงิน เพิ่นมาเหมาไปเรียบร้อยแล้วเก็บ ค่าจอดรถแปดสิบคะแนนนะไป
สอนเสีย
เอาของมาฝากกันใช่นะครับผมเดี๋ยวก็มื้อนี้ บับไก่น้าจ้อยอาจจะมาเด็กแล้วครับผม ท่านอีหลาบบูนี่ก็เลย อ่ะฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามกับบับไก่นาจอยเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุคันนาแตกครับผมสวัสดีครับ